สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Location พันทางนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ ก็มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็เป็น ที่สักการะอีกท่านหนึ่งคือท่านท้าวหิรัญพนาสูรนะครับพญาฮูก็เป็น2สถานที่ภายในโรงพยาบาลนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ผมยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ ถนนราชวิถีนะครับ ก็ด้านขวามือผมก็เป็นโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะครับ ครับก็เดี๋ยวเดินไปครับ เดินไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเราจะ ข้ามถนนไปอีกฝั่ง ซึ่งก็เป็น ฝั่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ ครับเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะข้ามทางม้าลายของถนนราชวิถีนะครับ ด้านขวามือของผมก็เป็นอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมินะครับ แล้วก็ส่วนด้านซ้ายนี่ก็เป็นถนนซึ่งจะเป็นการเดินทางไปถนนสามเสนนะครับ แล้วก็สะพานสังฮีครับ วันนี้รถไม่เยอะนะครับ แต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการข้ามถนนนะครับ มองซ้ายมองขวานะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ปกติก็จะต้องดูสัญญาณนะครับ แล้วก็จะค่อยๆข้ามไป ครับตอนนี้เราก็ข้าม ถนนราชวิถีมาแล้วนะครับ เราก็อยู่ฝั่งโรงพยาบาลนะครับ ก็เดินลัดรั้วของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเข้าไป ภายในบริเวณของ ด้านหน้าของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ ตอนนี้ก็ลานจอดด้านหน้าก็รถก็ถือว่าแน่นนะครับ เราจะเดินลัดเลาะเข้าไปนะครับ ก็แถว นะครับต้นไม้นะครับ ด้านหน้าพระโรงพยาบาลครับ วันนี้เป็นวันหยุดคนที่มาโรงพยาบาลไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถือว่าน้อยมากครับ ครับตอนนี้ผมก็เดินเข้ามา ใกล้ถึงลานด้านหน้า ซึ่งเป็นบริเวณเสาธงของโรงพยาบาลนะครับ
บริเวณนี้ก็เป็นด้านหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติครบ 6 รอบนะครับ ถัดมาด้านซ้ายมือครับเป็นประตูทางเข้าก็ด้านขวามือเป็นอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับ ในกรณีที่ฉุกเฉินก็มาได้ครับ ถัดมาก็คือเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ต้องไปด้านในนะครับต้องผ่าน ร้านดันกินโดนัท S&P นะครับด้านขวามือก็เป็น อาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับจะมีทางลาดชันขึ้นสามารถส่งผู้ป่วยได้เลยนะครับเป็นทางลาดขึ้นไปครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าอาคารสมเด็จย่า 90 นะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายนะครับใต้ตึกอาคารสมเด็จย่านะครับเป็นทางเดินแล้วก็ รถสามารถวิ่งได้ครับ เดี๋ยวตรงไปสักแป๊บหนึ่งครับไม่น่าจะเกิน 50 เมตรนะครับครับถ้าวันปกติเส้นทางนี้ก็จะมีรถวิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็บางคนที่มาทำธุระที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก็จะหาที่จอดยากนิดนึงนะครับ การจอดหาที่จอดยากครับ ครับตอนนี้เราก็เดินมาจะถึงนะครับ ตรงที่เราจะสักการะ ท่านท้าวหิรัญพนาสูรเป็นองค์เล็กนะครับเป็นอยู่ติดกับ อาคารสมเด็จย่านะครับ ครับตอนนี้ผมก็นะครับจะถ่าย อยู่ช่วงด้านหน้าของบริเวณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวก็สักพักเราจะเข้าไปถ่ายในมุมใกล้ๆนะครับเพื่อความชัดเจนนิดนึงครับ
ครับผมมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับท่านท้าวหิรัญพนาสูร หรือท้าวหิรัญฮู ท่านเป็นเทพที่ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐินะครับก็คือการประพฤติในทางที่ดีงามคอยติดตามปกป้อง ภัยอันตรายไม่ให้ก้ำกลายรัชกาลที่ 6 และข้าราชบริพารที่อารักขา มีผู้เคยเห็นร่างท่านเป็นยักษ์ดุร้ายน่าเกรงขามแต่ในยามปกติ เล่ากันว่าท่านท้าวหิรัญฮู นั้นเป็นเทพที่มีรูปร่างเลยทีเดียว รูปร่างงามนะครับรัชกาลที่ 6 เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งที่ทรง สื่อ กับบรรดาโอปปาติกะหรือวิญญาณได้บ่อยครั้ง ซึ่งผู้เขียนเคยนำมาเล่าให้ฟังแล้วว่าครั้งหนึ่งพระองค์ท่านทอดพระเนตรเห็นผู้ที่ตายแล้วมาหา ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาจึงดูคล้ายกับว่าพระองค์ทรงมีสัมผัสที่ 6 ในทางลึกลับไม่น้อย ครับในเรื่องของท้าวหิรัญพนาสูรเทพผู้อารักขารัชกาลที่ 6 เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสมัยร.ศ. 126 ขณะที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสเมืองลพบุรี เมื่อครั้งที่ยังไม่ได้เสด็จขึ้นครองราชย์ในคืนวันเสด็จประพาสคืนหนึ่ง มีผู้ตามเสด็จท่านหนึ่งได้นิมิตฝันประหลาด เห็นชายหุ่นล่ำสันใหญ่โตมาหา บอกว่าชื่อหิรันเป็นอสูรชาวป่า ที่มานี่จะมาบอกว่าต่อแต่นี้เขาจะคอยตามล้น เสด็จล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ไม่ว่าจะประทับอยู่ที่ใด เขาจะคอยดูแลและระวังภัยไม่ให้เกิดขึ้นกับพระองค์ท่านได้ เมื่อรัชกาลที่ 6 ทรงทราบเหตุการณ์ในฝัน จึงทรงมีพระราชดำรัสให้จุดธูปเทียนจัดเตรียมอาหารเซ่นสังเวยท้าวหิรัญฮู ในป่าเมืองลพบุรีนั้นทันที และทุกครั้งไม่ว่าจะเสด็จ ไปแห่งหนใด ในเวลาค่ำคืนถึงยามเสวย พระองค์จะมีพระราชดำรัสให้จัดอาหารเซ่นสังเวยท้าวหิรัญฮูทุกครั้งไป นี่เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะพาเดินไป ในบริเวณ ตลาดนะครับ ครับเพื่อนๆท่านใดที่จะมาสักการะนะครับ ก็ด้านขวามือข้างๆนี้ก็จะมี ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ สามารถบูชาเพื่อมาทำการสักการะ ท่านท้าวหิรัญพนาสูรนะครับได้เลยนะครับ ก็จะมีคุณป้าที่อยู่นี่ประจำอยู่แล้วครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินไป เยี่ยมชมสถานที่แห่งใหม่นะครับ ตามเส้นทางนี้แล้วของ เส้นทางนี้ก็เป็นบริเวณใต้อาคารของสมเด็จย่านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปด้านขวามือลงบันไดนะครับ ก็ต้องค่อยๆก้าวข้ามหน่อยครับ ก็จะเป็นการข้ามเหมือนข้ามคลองนะครับ ซ้ายขวานะครับ ด้านซ้ายด้านขวานี้ก็จะมีเหมือนกังหันนะครับ ที่ช่วย ในการ บำบัดน้ำเสียนะครับ เพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นลาน ซึ่งมาปกติแล้วถ้าวันธรรมดาก็จะมีการจำหน่ายสินค้าทั่วๆไปขายอาหารนะครับ ก็เป็น บริเวณนี้ก็เป็นด้านเยื้องๆด้านหลังท่านท้าวหิรัญพนาสูรนะครับ ครับก็เป็นทางเดินใต้อาคารนะครับ ก็ถ้าวันปกติที่มีการจำหน่ายอาหารของใช้ต่างๆเนี่ย ผู้คนจะเยอะแยะมากนะครับ ซึ่งก็มีการจับจ่ายใช้สอยสินค้า ซึ่งก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ อาหารมีความสะอาดนะครับ สดใหม่ ครับเดี๋ยวเราเดินตามเส้นทางนี้ไปนะครับ ถ้าท่านเพื่อนๆท่านไหน อยากจะมาชิมอาหารนี่ก็สามารถแวะมาได้นะครับ ที่นี่มี ร้านอาหารที่สะอาดหลายเจ้านะครับ ครับก็เป็นตัวนี้ก็เป็นคลองนะครับ ซึ่งก็อยู่ ใกล้ๆกับบริเวณการจำหน่ายสินค้าขายอาหารครับ ก็เป็นทัศนียภาพโดยรอบครับ ก็มาเยี่ยมชมมาดูอาหารได้ครับ ถ้าท่านไหนแวะมาหรือว่าอยู่ใกล้ๆครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็น ทางซึ่งเชื่อมอาคารนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินไปต่อนะครับ ก็ เดินผ่าน บริเวณที่มีการจำหน่ายสินค้านะครับ ในวันปกตินะครับ แต่วันนี้ก็เหมือนเขาหยุดกันครับ เดี๋ยวเราจะไปด้านซ้ายมือนะครับ เป็นเส้นทางซึ่งด้านขวามือของผมเนี่ยครับ ก็จะเป็นทางขึ้นร้านอาหารนะครับ จะมีการจำหน่ายอาหารต่างๆนะครับ ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ครับเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางด้านข้าง ร้านอาหารสวัสดิการของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ ถ้าวันปกตินี้ก็จะมีรถวิ่งพลุกพล่านก็ต้องท่านใดจะข้ามถนนนะครับ ก็ต้องระวังซ้ายขวานะครับ บริเวณนี้ก็จะมีนะครับที่จำหน่าย ดอกไม้ธูปเทียนเพื่อ ไปสักการะท่านท้าวหิรัญพนาสูรนะครับ บางท่านก็ มา พบหมอนะครับ ตามนัดหรือว่า ไม่ได้นัดนี่ก็จะมานั่งพักคอยหรือทำการสักการะครับ ก็เป็นบริเวณซึ่งตรงนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ บริเวณก็กว้างขวางมี ที่สำหรับนั่งพักผ่อนนะครับ พักคอยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูบริเวณอันกว้างของ สถานที่แห่งนี้นะครับ วันปกตินี้ก็จะมีผู้คน ก็ถือว่าเยอะครับ เยอะบางทีก็จะมาทำการสักการะ ท่านท้าวหิรัญพนาสูรนะครับ ตรงนี้ก็มีต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอากาศเย็นๆนะครับ ไม่ร้อนมากครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในบริเวณลานด้านหน้าของท่านท้าวหิรัญพนาสูรนะครับ ก็จะมีประชาชนแล้วก็มานั่งพักคอย นะครับ แล้วก็มีบางส่วนก็เดี๋ยว คงจะเข้าไปทำการสักการะท่านท้าวหิรัญพนาสูรนะครับ ครับอันนี้เป็นการถ่ายในมุมที่ กว้างระยะห่างนะครับ ก็ยังจะเห็น ไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป บริเวณ ลานด้านหน้านะครับ ครับตอนนี้ อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่แล้วก็เป็นช่วงที่อากาศเย็นๆนะครับ ถึงแม้แดดจะจ้านะครับ แต่ว่าความร้อนนี่ก็ถือว่ายังแบบกำลังพอรับได้นะครับ ไม่มีความร้อนมาก ครับสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีความศรัทธาของประชาชนนะครับ เป็นที่พึ่งทางใจสำหรับผู้ที่มา ทำการรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ เป็นการ มีศรัทธานะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้เจ็บป่วย ครับ ก็จะมีประชาชน หมุนเวียนกันมาทำการสักการะนะครับ อยู่เป็นระยะตลอดทั้งวัน ครับวันนี้ผมก็ได้ถือโอกาสมากราบสักการะท่านท้าวหิรัญพนาสูรนะครับ ซึ่งโอกาสนี้ก็หาได้น้อยมากนะครับนานจะได้มาที ในสุด episode นี้นะครับ ผมก็ขอทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะครับ ครับการเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็หากท่านใดหรือเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ ก็รบกวน นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในโอกาสต่อไปในส่วน episode ที่2นะครับ ผมก็จะได้มาแนะนำสถานที่ แห่งนี้ซึ่งยังจะมีอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ในโอกาสต่อไปจะได้แนะนำให้ทราบครับ ขอบคุณมากนะครับ